ที่แห่งนี้คือวัดบางปลา วัดสำคัญของเมืองสมุทรสาครที่ถูกสร้างในสมัยรัชกาลที่สองริมแม่น้ำท่าจีน ซึ่งที่นี่รัชกาลที่ ห้า เคยเสด็จมาประทับทำครัวและเสวยพระกยาหารดังคำที่ว่าเวลาเช้าเสด็จกระบวนต้นออกจากเมืองสมุทรสาครขึ้นไปตามท่าน้ำไปพักทำครัวเช้าวัดบางปลา โดยที่นี่มีหลวงปู่แขกเป็นเกจิอาจารย์ที่ชาวบ้านมักจะมาขอพรและสมหวังเสมอๆ ต่อมามาชมโบสถ์เก่าสีเหลืองนวลสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยตัวโบสถ์เนี่ยสมบูรณ์มาก ซึ่งตัวหน้าบันมีเครื่องกระเบื้องเคลือบลายมังกรชิงดวงแก้ว มีภาพพุทธประวัติกว่า สองร้อย ปี โดยจิตรกรชาวศรีลังกาและยุโรป และที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นทางเดินของวัดที่มีการสร้างโดยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งมีการสร้างซุ้มศาลายาวแกะสลักอย่างสวยงาม ซึ่งวัดแห่งนี้ยังมีอาคารต่างๆ มากมายที่สำคัญเช่น กุฏิสงฆ์วิหารหลวงพ่อริมแม่น้ำหอระฆังเก่า รวมถึงเรือนพิพิธภัณฑ์อีกด้วย ซึ่งหากใครที่ได้มาเมืองสมุทรสาครอยากให้มาเยือนวัดแห่งนี้เลย มาทำบุญชมความสวยงามรวมถึงพักผ่อนจิตใจกับบรรยากาศชิลๆริมแม่น้ำท่าจีน